ก่อนไปชมคลิปก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวให้ฟังนะคะสำหรับ การแจ้งเกิดลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสนะคะ ที่พ่อหรือแม่นะคะเป็นคนฝรั่งเศสนะคะ แล้วลูกเกิดที่ไทยนะคะ อยากแจ้งเกิดนะคะกับสถานทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทยนะคะ เพื่อให้ลูกได้สัญชาติฝรั่งเศส มีขั้นตอนยังไงนะคะ แล้วก็มีเอกสารอะไรบ้างนะคะ ก็คลิปนี้ก็จะมารีวิวให้ฟังนะคะหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นชาติอื่นก็สามารถดูไว้เป็น guideline ได้นะคะก่อนอื่นเลยพอลูกคลอดเสร็จปุ๊บแม่ฝั่งทำเอกสารในฝั่งของแม่เรื่องของเอกสารนะคะ ในการแจ้งเกิดนะคะ ที่ต้องเตรียมให้โรงพยาบาล มีทำคลิปไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ แล้วก็พอได้สูติบัตรลูกมาแล้วนะคะ จะต้องทำการแจ้งย้ายลูกนะคะ เข้าในทะเบียนบ้านนะคะ อันนั้นแล้วก็มีทำคลิปเอาไว้ก็สามารถไปดูย้อนหลังกันได้นะคะ ส่วนนะคะมาฝั่ง พ่อหรือแม่ที่เป็นชาวต่างชาติ ก็ต้องทำเรื่องนะคะ แจ้งเกิดลูกนะคะกับสถานทูตเพื่อที่ว่าลำดับต่อไป เราก็จะได้ขอทำพาสปอร์ตฝรั่งเศสนะคะลำดับขั้นตอนมันจะเป็นอย่างนี้เนาะส่วนในคลิปนี้เนาะถ้า พ่อหรือแม่ที่เป็นชาวต่างชาตินะคะ จะแจ้งเกิดกับสถานทูตมีเอกสารอะไรบ้างนะคะ ซึ่งเราสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของสถานทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทยได้นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์เอาไว้นะคะ มันจะเป็นภาษาไทยนะคะ แต่ว่าแนะนำนะคะให้ พ่อหรือแม่ที่เป็นชาวฝรั่งเศสเข้าไปอ่านในเว็บไซต์ที่เป็นภาษาฝรั่งเศสมันจะโอเคกว่านะคะสำหรับเอกสารที่ต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีแบ่งเป็น 2 เคสนะคะ การแจ้งเกิดเด็กนะคะที่เกิดภายใน 30 วันนะคะ กับนะคะในการแจ้งเกิดนะคะเด็กที่มีอายุมากกว่า 30 วันนะคะ ถ้าเราแจ้งเกิดลูกหลังจาก 30 วันนับจากวันที่ลูกเกิดนะคะ มันก็จะขั้นตอนก็จะยากแล้วก็เอกสารมันก็จะมีเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะคะ ก็แนะนำนะคะในทางที่ดีนะคะ ให้แจ้งเกิดภายใน 30 วันดีกว่านะคะ นี้มาขอพูดถึงเคสนะคะ ของการแจ้งเกิดเด็กนะคะที่เกิดไม่เกิน 30 วันนะคะ ตรงด้านล่างค่ะมันก็จะเป็นพวกข้อมูลทั่วไปที่สำคัญนะคะ อย่างเช่นนะคะสถานทูตนะคะ สามารถจะทำใบสูติบัตรให้ เด็กนะคะที่เกิดที่ไทยได้นะคะ ถึงแม้ว่าพ่อกับแม่ไม่ได้จะไม่ได้แต่งงานกันหรือแต่งงานกันแล้วก็ในการจองคิวนะคะมันก็จะเป็นการจองคิวแบบออนไลน์นะคะ ทีนี้ในการจองคิวเนี่ยก็คือ 1 นัดหมายต่อลูก 1 คนนะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณมีฝาแฝด2คนนะคะคือคุณก็ต้องทำการนัดหมาย 2 นัดหมายนะคะ ต่อมานะคืออย่างที่บอกไปข้างต้นนะคะ ถ้าจะขอพาสปอร์ตฝรั่งเศสเล่มแรกนะคะสำหรับเด็กนะคะ ได้ก็ต่อเมื่อนะคะ มีการแจ้งเกิดนะคะกับทางสถานทูตและเวลาในการ ทำพาสปอร์ตมันก็จะอยู่ประมาณ 1 เดือนที่จะได้เล่มพาสปอร์ตนะคะ บิดานะคะที่ยังไม่ได้แต่งงานกันตอนที่ลูกเกิดนะคะ ก็ต้องดำเนินการตามกระบวนการในเรื่องของการรับรองบุตรนะคะที่เกิดมาต่อมาเป็นเอกสารที่เราต้องเตรียมนะคะ มันจะแบ่งเป็นแยกเป็นว่าพ่อแม่แต่งงานกันอีกเคสหนึ่งพ่อแม่ไม่ได้แต่งงานกัน อันนี้เราขอพูดถึงในเคสของเรานะคะที่โอเคพ่อกับแม่แต่งงานกันนะคะ มันก็จะมีให้เลือกอีกนะคะว่า พ่อและแม่เป็นคนฝรั่งเศสเหมือนกันนะคะ หรือ พ่อหรือแม่คนใดคนหนึ่งเป็นคนฝรั่งเศสนะคะ ก็อันนี้ของเคสเราก็คนใดคนหนึ่งเป็นมีสัญชาติฝรั่งเศสนะคะ เตรียมนะคะ1เลยนะคะ ก็คือใบสมัครนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้นะคะ2นะคะ หลักฐานแสดงสัญชาติของบิดาและมารดานะคะสำเนา2ด้านของบัตรประชาชนนะคะ ก็คือหน้าหลังนะคะ หรือจะใช้พาสปอร์ต ก็ได้นะคะที่ยังไม่หมดอายุนะคะ แต่ว่าให้นำตัวจริงไปด้วยนะคะ ในการไปแจ้งเกิดเนี่ยก็คือไม่จำเป็นจะต้องพาลูกไปนะคะปกครองนะคะ คนใดคนหนึ่งสามารถไปแจ้งเกิดได้ที่สถานทูตนะคะ ต้องเป็นในเคสที่ว่าพ่อกับแม่แต่งงานกันนะคะ แต่ถ้าไม่แต่งงานกันนะคะ ก็คือลูกไม่ต้องไปเหมือนกันนะคะ แต่ว่าพ่อกับแม่ก็ต้องไปพร้อมกันนะคะ เพราะว่าจะต้องมี คนฝรั่งเศสไปด้วยนะคะต่อมานะคะในหัวข้อที่3นะคะก็คือเอกสารนะคะก็คือต้นฉบับสูติบัตรไทยของเด็กนะคะ และนะคะสำเนานะคะใบรับรองนะคะที่รับรองโดย MOFA นะคะคือในการรับรองจากทางกงสุลนะคะของกระทรวงการต่างประเทศนะคะก็คือให้นิติกรรับรองนะคะและเอกสารเพิ่มเติมนะคะก็คือและต้องแปลเป็นภาษาฝรั่งเศสโดยนักการแปลนะคะที่รับรองของทางสถานทูตนะคะคือสถานทูตก็จะมี list ของ รายชื่อนักแปลนะคะที่ได้รับอนุญาตหรือถ้าไม่เตรียม3อย่างนี้นะคะจะเตรียมเป็นอีกชุดหนึ่งก็ได้นะคะหรือจะใช้นะคะใบรับรองแพทย์ก็ได้นะคะก็คือขอสามารถขอนะคะกับคุณหมอที่ทำคลอดให้เราได้นะคะขอใบ รับรองแพทย์นะคะในการคลอดนะคะและใบรับรองแพทย์ตรงนั้นนะคะก็ต้องทำการนะคะ แปลนะคะเป็นภาษาฝรั่งเศสโดยนักแปลนะคะที่ผ่านการรับรองของทางสถานทูตนะคะซึ่งในใบรับรองแพทย์นะคะที่ออกมานะคะจะต้องมีข้อมูลครบถ้วนตามที่เขากำหนดนะคะก็คือนะคะต้องมีนามสกุลและชื่อจริงของมารดานะคะแล้วก็วันที่และเวลาในการคลอดของลูกนะคะ แล้วก็ที่อยู่ของสถานที่ ที่คลอดแล้วก็ลายเซ็นนะคะของหมอนะคะและก็ตาประทับของโรงพยาบาลแล้วก็ใช้ฉบับจริงนะคะในการนำไปยื่นนะคะแล้วเขาบอกตรงนี้นิดนึงนะคะว่าใบรับรองแพทย์ในการคลอดนะคะไม่ใช่ใบสูติบัตรไทยนะคะอันนี้ไม่ใช่นะคะก็คือ เราสามารถขอกับคุณหมอได้ค่ะว่าขอใบรับรองแพทย์ในการคลอดนะคะซึ่งหมอเขาจะออกให้อยู่แล้วค่ะว่าบุตรคนนี้นะคะเกิดวันที่เท่าไหร่พ่อแม่ชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเอกสารนะคะเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเตรียมนะคะเอกสาร3อย่างในท่อนบนหรือเราจะเลือกใช้เอกสารท่อนล่างนะคะ ได้นะคะ ก็คือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งสำหรับเรานะคะ เราเลือกท่อนล่างนะคะ ก็คือมันจะง่ายที่สุดไม่ต้องเดินทางให้นิติกรรับรองนะคะเอกสารที่ขอเกิดใบรับรองแพทย์กับทางหมอนะคะ แล้วแปลโดยภาษาฝรั่งเศสเนี่ย มันค่อนข้างที่จะเตรียมเอกสารง่ายกว่านะคะสำหรับเรานะคะ ต่อมานะคะเอกสารข้อที่4นะคะก็คือสมุดนะคะครอบครัวนะคะถ้ามีนะคะก็คือมันจะเป็นสมุดเล่มสีเขียวนะคะ ถ้าแต่งงานกันก็จะมีชื่อพ่อชื่อแม่นะคะ เวลาเราแจ้งเกิดเขาก็จะแอดชื่อลูกเข้าไปในสมุดครอบครัวประมาณว่าทะเบียนบ้านเนาะหรือจะใช้ทะเบียนสมรสก็ได้นะคะของพ่อและแม่นะคะ ส่วนเอกสารข้อที่5นะคะก็คือ หลักฐานแสดงที่อยู่นะคะล่าสุดนะคะก็คือจะต้องเป็นภาษาอังกฤษนะคะ สามารถดูคลิกดูตัวอย่างได้นะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นนะคะ ก็คือพวกสำเนา บิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ ชื่อพ่อหรือแม่อยู่ในนั้นนะคะ ที่ระบุที่อยู่ของคุณที่แน่นอนนะคะก็เอกสารทั้งหมดก็จะมีแค่นี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะสรุปให้อีกครั้งนะคะ ถ้านะคะ ลูกนะคะลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสนะคะ เกิดที่ไทยนะคะ พ่อหรือแม่ที่มีสัญชาติฝรั่งเศสนะคะ จะต้องไปแจ้งเกิดกับทางสถานทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทยนะคะ เพื่อให้ลูกได้สัญชาติฝรั่งเศสนะคะก็คือต้องทำการนัดหมายในเว็บไซต์นะคะ ทางที่ดีนะคะก็คือแจ้งเกิดลูกนะคะ ไม่เกิน 30 วันนะจากวันที่ลูกเกิดนะคะ หรือว่าถ้าใคร รีบนะคะที่ต้องการพา ลูกนะคะเดินทางนะคะ ก็ควรที่จะต้องรีบแจ้งเกิดก่อนนะเพื่อที่process ต่อไปจะได้ทำเรื่องขอพาสปอร์ตได้นะคะ ทีนี้ค่ะเวลาไปแจ้งเกิดนะคะในเคสถ้าพ่อกับแม่นะคะ แต่งงานกันนะคะ ก็คือคนใดคนหนึ่งนะคะ สามารถไปแจ้งเกิดได้นะคะ ที่สถานทูตไม่จำเป็นที่จะต้องพาลูกไปนะคะ แต่ว่าถ้าในเคสที่พ่อกับแม่ไม่ได้แต่งงานกันนะคะ ก็คือไม่ต้องพาลูกไปนะคะ แต่ว่าพ่อกับแม่จะต้องไปกันสองคนต้องมี ผู้ปกครองที่เป็น ชาวฝรั่งเศสไปด้วยถ้าพ่อกับแม่ไม่ได้แต่งงานกันนะคะ บิดานะคะก็ต้องรับรองบุตรนะคะก็เอกสารนะคะที่ต้องเตรียมนะคะ1นะคะก็คือแบบฟอร์มนะคะใน Link ของเว็บไซต์ที่เขามีให้นะคะ2นะคะก็คือสำเนานะคะบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ หน้าหลังนะคะ หรือจะใช้สำเนาพาสปอร์ตก็ได้นะคะ และต้องนะคะนำตัวจริงไปด้วยนะคะ ก็คือนำตัวจริงพาสปอร์ตหรือว่านำตัวจริงของบัตรประชาชนไปด้วยนะคะ เอกสารข้อที่3นะคะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะจะใช้นะคะสูติบัตรไทยนะคะของลูกนะคะ และสำเนานะคะที่รับรองโดยนิติกรนะคะจากกรมการกงสุลนะคะ และแปลนะคะเป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะ หรือถ้าไปเอา 3 อย่างนี้จะใช้เป็นใบรับรองแพทย์นะคะในการคลอดนะคะ และแปลเป็นภาษาฝรั่งเศสก็ได้นะคะ แต่ว่าในใบรับรองแพทย์จะต้องมีรายละเอียดให้ครบถ้วนนะคะ ทุกหัวข้อนะคะที่เขากำหนดนะคะ4นะคะสมุดครอบครัวนะคะถ้ามีนะคะ ถ้าไม่มีก็ใช้ทะเบียนสมรสก็ได้นะคะ5นะคะหลักฐานนะคะ แสดงที่อยู่ล่าสุดของคุณนะคะ จะต้องเป็นภาษาอังกฤษนะคะ หลักฐานก็จะมีแค่นี้นะคะ ก็ ทางที่ดีนะคะก็คือให้พ่อหรือแม่ที่เป็น ชาวฝรั่งเศส ไปยื่นกับสถานทูตก็คือมันจะง่ายที่สุดนะคะ แล้วก็สามารถดูในเว็บไซต์ของสถานทูตได้นะคะ เป็นภาษาฝรั่งเศสก็จะง่ายที่สุดนะคะ ถ้าใครที่มีสัญชาติอื่นนะคะ ก็ต้องไปดูในเว็บไซต์ของสถานทูตนะคะ ประจำประเทศตัวเองนะคะ ที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ ว่ามีกำหนดต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะสำหรับที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ ก็คือจะเป็นข้อมูลสำหรับเด็กลูกครึ่งนะคะ ไทยฝรั่งเศสที่เกิดที่ไทยนะคะ อยากให้ลูกมีสัญชาติฝรั่งเศสนะคะ ต้องแจ้งเกิดกับสถานทูตก่อนนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับแม่ๆนะคะ ที่ต้องการหาข้อมูลอยู่นะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันให้ด้วยนะคะ